แต่แม่สอนท้ายเลย
ไปสอนท้าย
เร็วเร็วเร็วบีเอ็ม
ขึ้นยังไง
กอดแน่นๆหน่อยนะน้องนะนั่งตรงนี้เหรอคะไม่ใช่ด้านนู้นค่ะ
พี่เขาสอนพี่เขาสอน
อุ้ยบีเอ็มอ่ะ ให้พี่เขาสอน
ข้ามข้ามข้าม
ต้องคล่อม
โอ้รถ
เอาขาเข้ามา
ไม่ไม่ไม่ไป
เดี๋ยว
ไอ้ไอ้เซเว่นเซเว่นเซเว่น เซเว่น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 อ่า
เล็บเกาะเอาเล็บเกาะเกาะโลก โอ้ยไอ้นี่เลี้ยวรถยังไม่ไปเลย
ไปไหนเกาะไหล
ไม่ใช่
โอ้ย บันบันบัน เอ้ยไม่เหมือนกันเว้ย
ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยบีเอ็มอ่ะ หนูเห็นอยู่คอนโดคันนึงค่ะของใครไม่รู้หนูไปจับมาหลายครั้งแล้ว
ใครเป็นเจ้าของคันนี้ไหม คือไม่ใช่พี่ไบค์
ก่อนนิดนึงก็ได้
โอเคโอเค
ก่อนไปเลย
ก็ล้างก็ล้างก็เอวก็เอวก็เอว
เท่ว่ะคันเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย
สามล้าน คันละสามล้าน ใช่ไหมคันละเท่าไหร่คะกี่ล้านคะพี่ขา พี่เขาอยู่ไหนอ่ะแปดแสนพี่เขาให้ขับกลับกลับกรุงเทพ
เจ็ดแสนลูก
ซื้อมือสองมาเจ็ดแสน
ว่ามือสองเจ็ดแสนกว่าบาทครับ
เมื่อย
ขับยากมากเลยนะอย่างเงี้ย มันหนักเลยว่า ระวังรถลูก
เท่มาก
เป็นสะใภ้คนนคร
ว่าวอีสานหน่อยเด้อ
นิดหน่อยเพราะมาอยู่มาอยู่ใต้นาน
เอ้ยเลย
ให้ยืมขับเลย
ให้เขาถ่ายหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
โอ้ยผมรักไหมคะ
มากเลย ไว้ไว้กล้องพี่ปอย
ไปข้างหน้าเลยครับไปข้างหน้า
โทษนะคะขอถ่ายรูป อีกรูปอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
เนทะเบียนก็ปีห้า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 เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะคะโอ้โห
มีสองคัน โอ้โห
อีกคันหนึ่งคลิกธรรมดาแต่เจ็ดเจ็ดเจ็ด
โอ้ เนทขอคลิกค่ะเนทขอคลิก ตาหยีไม่รู้หรอกค่ะว่ามองหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย
ไปขับเป็นไหม ขับเป็นพี่เราจะยกให้นะ
ทำไมขาไม่ถึงวะ
ใช่ใช่ ไปหนักมาก
อยากลองอ่ะ
อยากลอง
อยากเปลี่ยนคนขับไหม
มันเหยียบได้ไหม
ได้ไหมพี่ขับ
ลองก็ได้พี่กำลังอยากเปลี่ยนรุ่นพอดี
ได้ครับ
พี่ก็ไม่อยู่
หนัก
นี่แหละที่กลัว
สตาร์ท
แข็งเปล่า
โอ้ยสบายครับ
เม่งเปล่าอยู่ข้างหน้าไม่ดีฟีโน่ไงไบอันนี้มันไม่ใช่ฟีโน่
เปลี่ยนเกียร์แบบไอ้ที่ไอ้ที่ขึ้นหลังขึ้นลงขึ้นลงไหมอ่ะ
อะไรนะ
เปลี่ยนเกียร์แบบไอ้ที่ อ่ามีคลัตช์
แฮนด์มันล็อกอยู่
ตาสวยสวย
โอ้ยเสียบกุญแจเว้ย
เราให้ไปเที่ยวชั่วโมง
หน้าระวังนะ
ได้
บ้าเขาไม่เป็น